ดีใจหลายจ้ะ เอื้อยเพิ่นส่งคลิปวิดีโอมาให้เนาะจ้ะเนาะ นี่อันนี้เป็นข้างหน้าเนาะจ้ะ โคกหนองนาโมเดลเล็กๆ ในสวนจ้ะพี่น้อง พื้นที่ 1 ไร่ 3 งานกว่าๆเนาะจ้ะเนาะ
โอ้โหหน้าเล็กใส่แหยงแล้วบ่เฮ้ย เออแหยงแหละ
นี่ก็เป็นหน้าห้องน้ำเนาะจ้ะเนาะ
โอ้หญ้าตัวนี้ก็ดกขนาดเลย
อันนี้เป็นที่เราถมที่ไว้ ถมที่ไว้จะไว้ทำเถียงนาเนาะจ้ะเนาะ ไปเฮ็ดเถียงนาพี่น้องนี่แหละที่ข่อยไปเฮ็ด 6 เดือนที่กลับไปครั้งที่แล้วอ่ะ ก็เฮ็ดตรงนี้แหละจ้ะ แต่ว่าถมที่น่ะถมได้ประมาณ 4 ปีแล้วนะจ๊ะเนาะ เนี่ย อันนี้เนี่ย เริ่มทำถมที่เอาแมคโครมาตกแต่งอ่ะ ประมาณวันที่ 23 เมษายนนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ปลูกมาเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ทยอยปลูกปลูกปลูกมาเรื่อยๆ อย่างละนิดอย่างละหน่อย อันนี้เป็นข้างหน้านะจ๊ะติดถนนเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปรับชมนำกันเลยจ้า
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
ตะไคร้เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ตะไคร้ติดหมดแล้ว โอ้ย ดีใจหลาย เพิ่นถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่บัว บัวนี้เราสั่งมาเนาะจ้ะ โลละ 80 บาท ทั้งหมดก็กี่โลไม่รู้นะ จำไม่ได้ แต่ว่าเสียค่าส่งไป 250 บาทเนาะจ้ะ แต่ว่าออกหัวเดียวพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นส่งมาให้ใหม่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นส่งมาให้ใหม่โดยที่นี่บัวพี่น้อง โดยที่เสียค่าส่งให้เพิ่น 45 บาทจ้ะ แต่ก็สิโอนให้เพิ่นเกินอยู่จ้ะ เพราะว่าใจแลกใจเนาะจ้ะ เพิ่นส่งบัวมาให้ หัวบัวมาให้ปลูกใหม่ข่อยก็สิจ่ายเงินคือเก่าจ้ะพี่น้อง
เอามะเขือตัวนี้ก่อนเด้อพ่อเด้อ
ข่อยบ่ยากจ้ะ
มะเขือตัวนี้ขันหนึ่งก่อน
บ่ยาก
เครื่องคู่เครื่องคู่มะเขือตัวนี้
อันนี้เป็นมุมข้างหน้าเนาะจ้ะเนาะ นี่ อันนี้เป็นกล้วยมะลิอ่องพันยักษ์เนาะจ้ะ นี่ แต่ว่าเอื้อยเพิ่นยังบ่ได้เอาหญ้าออกเนาะจ้ะ เพราะว่าหาแต่แล้วนะ เพิ่นก็สิบ่มีเวลาเนาะจ้ะ อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็งานผู้ใหญ่บ้านเพิ่นพร้อมเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เลิศๆเลย โอ้ย ดอกคอสมอสฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าดาวกระจายฝรั่งเนาะจ้ะ เอื้อยเพิ่นก็สิจัดการเบิดละ เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาออกไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยติดต้นหมอกต้นไม้จ้ะพี่น้อง นี่ดาวกระจายฝรั่งเนาะจ้ะ ดอกคอสมอส เนี่ยมุมนี้ มุมนี้เสียดายมากเลย มันไม่สวย เป็นไอ้ชะอมนะจ๊ะ แต่ว่าทำไมมันไม่สวยมุมนี้ไม่รู้ แต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยพี่น้อง ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ ขี้หมูสอบหนึ่งแต่ว่าประมาณถึงนี่แหละขี้หมูน่ะ มันไม่ถึงนะมันไม่มี คือเราไม่มีปุ๋ยเนาะอีกอย่างหนึ่งเรายังไม่มีความรู้นะว่าเราจะทำปุ๋ยยังไงอะไรยังไง เพราะว่าตอนนี้ที่ปลูกก็คือ
โหยาโหกขนาดเลยพ่อเอ้ย
ฝั่งติดกำแพงปลูกตะไคร้แล้วก็ออกมาก็จะเป็นชะอมนะจ๊ะเนี่ยพี่น้องเห็นใบบอเห็นใบบอ
หญ้าแดงขึ้นขนาดเลย
อันนี้คือเราไม่ได้หวังผลผลิตตะไคร้ เราไม่ได้หวังผลผลิตตะไคร้เราหวังที่จะตะไคร้ที่จะยึดดินนะจ๊ะคือปลูกยึดดินไว้ก่อนพี่น้องปลูกอันยังทันก็ให้ปลูกอันนั้นก่อนนะปลูกอันยังทันก็ปลูกอันนั้นก่อนพี่น้อง ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวค่อยกลับไปเดี๋ยวค่อยจะไปจัดการเองคือให้พี่สาวเอาหญ้าออกให้เท่านั้นนะจ๊ะเนาะ นี่ก็รบกวนเพิ่นหลายแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เอื้อยเพิ่นเบิ่งให้ อันนี้เป็นกล้วย ปากช่อง50นะจ๊ะมีอยู่3ต้นติดๆกันละจ้ะเอื้อยเพิ่นทายผ่านมาเมื่อกี้นี่สวยมาก
ให้เยอะแน่ให้เยอะแน่เป็นคันพ่อเป็นคัน
นี่ อันนี้เป็นโคกหนองนาปีแรกนะจ๊ะเนาะอยากจะแนะนำว่าคนที่ทำโคกหนองนาปีแรกเราต้องปลูกให้เยอะที่สุด
ล้างล้างนะคะ
นี่ให้เยอะที่สุดก็คือมันจะได้ยึดดินนะพี่น้องมันจะได้ยึดดินจ้ะ นี่ ฝั่งนี้ บอกตรงๆเลยตะไคร้นี่ก็คือเราตัด เป็นตะไคร้ของปีที่แล้วเนาะตัดขายแล้วที่มันออกใหม่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องนี่อันนี้เป็นทั้งหลังทั้งหลังเห็นบ่พี่น้องนี่สังเกตสิมีตะไคร้กับชะอม ตะไคร้กับชะอมตรงนี้ใส่ขี้หมูอยู่ประมาณ2 สอบนะจ๊ะเนาะมันก็เลยงามนะจ๊ะอันนี้ฟังติดห่วย ฟังนะฟังพุ่นก็เป็นของพ่อนะจ๊ะนี่พี่น้องเบิ่งสวนข่อยเด้อจ้า สวนปีนี้นะอันนี้ปลูกได้ประมาณ3 เดือน2 ถึง 3 เดือนเดี๋ยวต้องไปไล่เบิ่งคลิปเพราะว่าข่อยลงคลิปข่อยสิลงวันที่ไว้พร้อมจ้ะพี่น้อง ส่วนกล้วยปลูกประมาณวันที่15มิถุนาเนาะจ้ะ15มิถุนาเมื่อนี้ก็20กว่ากรกฎาเนาะจ้ะนี่ กล้วยปลูกประมาณ1 เดือนกับ10 วัน เนี่ยกล้วยนะ1 เดือนกับ10 มื้อพี่น้องบอกไว้เลย นี่อันนี้เพิ่งปลูกจริงๆมุมนี้แต่ตะไคร้น่ะปลูกมาเรื่อยๆอยู่แล้วนี่พี่น้องอันนี้เป็นตะไคร้หัวขาวนะจ๊ะเนาะฝั่งนี้ นี่เราปลูกยึดดินนะจ้าปลูกยึดดินใครที่ทำใหม่น่ะ พยายามปลูกขอบบ่อหรือว่าขอบกำแพงแบบนี้นะให้มันยึดดินให้เยอะที่สุดจ้ะพี่น้องปลูกให้ได้หลายที่สุดนะข่อยก็พยายามเร่งปลูกให้ได้หลายที่สุดเมื่อยช่วงนั้นยอมรับเลย เมื่อยคักนี่อันนี้ก็เป็นฝายพอนะจ๊ะเนาะเราทำห่าง ห้วยกำแพงน่ะประมาณ2 เมตรถึง3 เมตรนะจ๊ะเราจะไม่ทำติดห้วยนะเพราะว่าเป็นที่สาธารณะนะจ๊ะเนาะ นี่พี่น้องปลูกก่อนมาเรามาวันที่ 17 วันที่ 18 เราปลูกประมาณวันที่ 15เนาะจ้ะตรงนี้ เนี่ยอันนี้ก็คือเราเป็นดินถมใหม่เนาะจ้ะถมใหม่เป็นดินถมใหม่บ่มีปุ๋ยบ่มีหยังพี่น้องบ่มีปุ๋ยบ่มีขี้งัวขี้ควายยังบ่มีเวลาที่สิบำรุงจ้ะก็คือปลูกให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็ทิ้งไว้พี่น้องปลูกทิ่มไว้ เมื่อรอบหน้าเมื่อสิ้นปีนี่กลับจากฝรั่งเศสค่อยจังมาไป
ใส่พ่อที่ก็บ่ใส่อีก
บำรุงเอาดินเนาะจ้ะเนาะอันนี้เป็นบ่อปลา บ่อปลานี้เราเริ่มทำตั้งแต่พ.ศ. 2019เนาะจ้ะก็4 ปีแล้วพี่น้องเป็นบ่อ4 ปีก็เลี้ยงปลามา4 ปีแล้วเนาะจ้ะเนาะ เห็นแล้วก็ดีใจจ้ะพี่น้องดีใจหลาย ยิ้มแป้นเลยจ้า